สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหวานะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่ ตลาดช่องจอมนะคะ ตลาดชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้ามากนะคะท่านผู้ชมก็ยังไม่ค่อยมี ผู้คนนะคะมาจับจ่ายใช้สอยสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะอยู่ฝั่งตลาดสดนะคะท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้แอดมินก็นอนอยู่ที่ร้านนะคะท่านผู้ชม พอตื่นเช้ามานะคะแอดมินก็ เดินมาที่รถนะคะท่านผู้ชมแล้วแอดมินก็เห็น อะไรบางอย่างนะคะท่านผู้ชม อยู่หน้ารถ เว็บแรกที่แอดมินมาเห็นนะคะแอดมินก็มองเป็นเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชมด้านบนเป็นเลขเจ็ดด้านล่างเป็นเลขสองนะคะ แต่พอมาดูใกล้ๆนะคะท่านท่านผู้ชมด้านล่างเหมือนจะเป็นเลขแปดนะคะ เหมือนจะเป็นเจ็ดสองแปดหรือเจ็ดสองศูนย์นะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะด้านบนเป็นเลขเจ็ดตรงนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นเลขสอง ด้านล่างก็อาจจะมองเป็นเลขแปดหรือไม่ก็เลขศูนย์นะคะถ้าไม่นับเลขสองไปตรงนั้น ก็เพิ่งเคยเห็นนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่ ออกรถมานะคะก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะคะก็เพิ่งเห็น เป็นครั้งแรกนะคะ แอดมินก็มานอนที่ร้านเป็นคืนที่สองนะคะท่านผู้ชม คืนแรกก็คือ คืนเมื่อวานนี้นะคะ คืนคืนก่อนอะ คืนวันพระอะค่ะคืนวันพระที่ยี่สิบแอดมินนอนเป็นคืนแรกก็ นอนไม่ค่อยหลับนะคะท่านผู้ชมนอนเป็นคืนแรกเป็นคืนวันพระด้วยก็นอนไม่ค่อยหลับส่วนเมื่อคืนนี้หลับสนิทนะคะท่านผู้ชม หลับสนิทดีมาก พอตื่นเช้ามานะคะเดินมาที่รถนะคะจะ ขยับรถนะคะให้ดีๆนะคะก็เห็น ตัวเลขสะดุดตานะคะที่หน้ารถตรงนี้นะคะ เนี่ยนะคะลองส่องดูใกล้ๆนะคะท่านผู้ชม ในนอแดดส่องแอดมินก็มองไม่ค่อยเห็น แอดมินก็มองเป็นเจ็ดสองแปดนะคะหรือไม่ก็เจ็ดสองศูนย์แต่แว็บแรกแอดมินมองเห็นเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชม ลองมองดูนะคะท่านผู้ชมว่าเห็นเป็นตัวไหนนะคะ เจ๊มาช่วยดูหน่อย เจ๊ร้านก๋วยเตี๋ยวกะละมังเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนูตื่นมาเมื่อเช้าเนี่ยเห็นขึ้นเลยเนี่ย
นี่บ่นี่บ่ นี่บ่เลขนี่บ่ นี่บ่
เนี่ยเนี่ย
จะตัดเลขเอ้ย
เจ๊ช่วยมองหน่อย
มันเป็นเลขอะไรล่ะทีนี้เจ็ด สอง ใช่ไหมเอ็งมองเหมือนพี่ไหม
ไม่รู้เอาสายตาเจ๊งวดที่ผ่านมาเจ๊โชคดีนะคะ
โอ้ย
งวดที่ผ่านมาเจ๊ได้กี่ใบเจ๊ลอตเตอรี่
<laughs> จ้าได้สี่เองค่ะ
เห็น ได้สี่ใบเลข
ได้สุดติดอะไรอะไร
ไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายคลิป
เจ็ด หกสองห้า
เนี่ยนะคะเจ๊ร้านก๋วยเตี๋ยวกะละมังนะคะได้สามตัวท้ายใช่ไหมเจ๊งวดที่ผ่านมาเห็นโพสในเฟซเนาะ
จ้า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 
ได้สามตัวท้ายลอตเตอรี่สี่ใบเนาะเจ๊
ค่ะ
เดี๋ยวงวดนี้มาเอาโชคกับเจ๊ว่าเจ๊เขาจะมองเห็นเป็นตัวไหนนะคะท่านผู้ชม
<laughs>
ไม่เอาสายตาเจ๊หนูไม่บอกว่าหนูเห็นอะไรให้เจ๊บอกก่อน
ได้เหมือนเลขเจ็ดค่ะเจ็ดเจ็ด
ข้างบนเลขเจ็ดนะเจ๊
จ้า นี่เลขอะไรมันเนี่ย เลขเลขอะไรเนี่ยเลขสองบอ
เห็นเจ็ดสอง
เจ็ดสองหรืออะไรวะเนี่ย มองไม่เป็นเจ็ดแปดหรือเปล่า สองเหรอ
เจ็ดสองหรือไม่ก็เจ็ดแปด
จ้าใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่าเจ๊สายตาเดียวกันข้างบนข้างบนไม่เจ็ดข้างบนหนูมองเป็นเลขเจ็ด
เออเลขเจ็ด
ตรงนี้หนูมองเป็นเลขสองแต่ข้างล่างหนูมองเป็นเลขแปดได้ใช่
เออ แปดเออเจ็ดสองแปด
จริงนะ
จ้าโอเค
โอ้เห็นเป็นตัวเดียวกัน
เจ็ดสองแปด
<laughs> เจ๊ร้านก๋วยเตี๋ยวกะละมังนะคะงวดที่ผ่านมานะคะแกก็โชคดีนะคะได้ ลอตเตอรี่นะคะเลขท้ายสามตัวสี่ใบนะคะ แกก็มาดูตัวเลขนะคะที่หน้ารถของแอดมินนะคะแกก็มองเป็นเจ็ดสองแปดเหมือนกับแอดมินเลยนะคะท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม ทะเบียนรถของแอดมินก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ หกเจ็ดหกสี่เนี่ยหกเจ็ดเลขบนหกสี่เลขล่าง งวดที่ผ่านมานะคะก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับ เลขทะเบียนรถของแอดมิน เดี๋ยวมาดูมุมนี้ มุมนี้ไม่เห็นค่ะ โอ้โอ้ เห็นตรงนี้เล็กๆ เล็กๆก็เห็นเลขสอง เลขสองเหมือนเดิมเลยตัวเล็กๆตรงนี้ มามุมนี้นี่มุมนี้ดีกว่า มุมนั้นไม่ค่อยเห็น แสงนะคะท่านผู้ชมแสงมันจ้า แอดมินมองไม่เห็นว่าส่องส่องได้ถูกไหม แต่ถ้าอยู่มุมนี้มองเห็นส่องถูก ก็มองเห็นตรงกันกับเจ๊ ร้านก๋วยเตี๋ยวกะละมังนะคะ ก็มองเห็นเป็นเจ็ดสองแปดนะคะท่านผู้ชม ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมก็ขอย้ำนะคะว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะแอดมินก็ไม่อาจทราบได้ว่าตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือเปล่านะคะแต่แอดมินก็มีหน้าที่นะคะที่จะนำเสนอนะคะ เอ่อเหตุการณ์หรือว่าตัวเลขที่ คิดว่ามีความเป็นไปได้นะคะท่านผู้ชม ก็ขอย้ำนะคะว่าโชคดวงของคนเราไม่เท่ากันนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะก็เริ่มที่จะสายแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มที่จะมาเปิดร้านแล้วนะคะ ตรงนี้ตลาดชายแดนไทยกัมพูชานะคะเขาเรียกว่าตลาดช่องจอมนะคะท่านผู้ชม เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมัง ตลาดสดอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมร้านของแอดมินนะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มา เที่ยวนะคะที่ตลาดช่องจอมนะคะก็อย่าลืมนะคะแวะมาทักทายกับแอดมินได้นะคะแอดมินอยู่ที่ตลาดช่องจอมนี้นะคะ ก็ขายเสื้อผ้านะคะแล้วก็ด้านหลังก็ ทำเสริมสวยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ ร้านสีชมพูนะคะท่านผู้ชม ผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายได้นะคะแอดมินไม่หยิ่งนะคะท่านผู้ชม ค่ะแอดมินก็ขออวยพรนะคะ ให้ท่านผู้ชมแฟนช่องนะคะ โชคดีมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะ โชคดีค่ะ